สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Seoulkyu Channel นะวันนี้เราก็จะไปงานวัน เกิดเพื่อน ของป๋า เขาน้อย32นะครับ ก่อนที่ จะไปเราก็ ตรวจ ATK แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ นะครับ ก็พร้อมที่จะไปทุกคน ผ่านทุกคนนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังตัวนะครับ ที่ บ้านเพื่อนก็คือสนามชัยเขตนะครับ เป็นบ้านนอกนะครับ อยู่ไกลนะครับ แต่ก็ไม่ประมาทนะครับ ตรวจแล้วครับ แล้วติดตามไปครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็ออกจากบ้านมาแล้วนะ เป็นช่วงเวลาบ่าย2:15นะครับ ก็คิดว่าป๋าคิดว่าเราน่าจะถึงประมาณสักกี่โมงดีเดินทางกี่โมง
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงนะ พอดีมันก็ไกลเหมือนกัน100 กว่ากิโล
อ่ะ
ก็ ทางมันก็ เป็นป่าด้วย
ชนบท
ชนบท
ใช่ไม่ได้แบบราบรื่นเหมือนในเมืองเท่าไหร่ อาจจะ
ไปเรื่อยๆไม่ได้ซีเรียส
โอเค ก็ชิวๆแล้วก็ออกก่อนเวลาไงวันเนี้ย เผื่อได้แวะปอกแวะปั๊มอะไรด้วยเขาทำธุระอะไรอย่างนี้ โอเคติดตามไป นี่ก็เข้าสู่เขตชนบทของเราแล้วปาพาชิม ใกล้ถึงยัง
โคกตะเคียนก็น่าจะประมาณ5 โลหรือเปล่า
5 โลนะ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวซื้อของมัน
แวะซื้อนิดนึงนี่ร้านค้า แชวบแผ่นลง นะติดตามต่อ ถึงแล้วทุกคน เรามาที่ บ้าน ครัววาสนานั่นเองนะ หลังนี้เลย หาที่จอดรถก่อน
เดี๋ยวค่อยเอาลง
หิวเลยหิวแล้ว อันนี้เป็นกับข้าวในงานนะครับแมลงทอดผัดเป็ดหมูป่ายำกุ้งสดอันนี้เป็นยำรวมนะครับโอ้ซอยจุ แม่ ทักทาย FC หน่อย ไปเดินไปเสิร์ฟจริงๆมาทำได้นานแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสถ่าย ดูนี่กุ้งแพ
ใจอยู่ดอกว่าไอ้นี่มันเหลือตน มันเหลือตนพีมันว่า
ทุกคนครับอันนี้เป็นนี่
เอาเงิน
เจ้าของกุ้งอยู่นี่
กูไปทิม
นี่กุ้ง
ปูปลากูไปทิมไม่ของมันไม่หน่อยมันว่า
กุ้งดอง
ไอ้นี่แหละกูทำใจว่าอะไรกูไม่นอนกูเห็นบอกนี้แหละ
เพราะว่าทุกคนมันไม่เคยมีขาย มันมาแล้วผมมาเมื่อไหร่คนไหนไม่ได้มาทำไม
บอกขวดใหญ่ไม่ได้เปรียบอยู่ ผมเป็นลูกศิษย์เล่าแต่ผม บ่มีเหรียญเล่า
มีความมัน
สิขึ้นไปบ้านจะไปเอาอยู่
หมูต้องติดมันแน่ตีแม่
ที่ว่าว่าไง บอกก็กล่องสิ
เราก็กล่อง
แมน
บอก โอ้ เทียนเราไม่มีลูกเทียนเราไม่มีเทียนเราไม่ได้สั่งอะไรเลยเพราะว่าพ่อไม่ได้สั่งอะไรเลยลูกไม่สั่งไม่เอาเพราะว่า
ไม่เอาเทียนอะไรก็ได้มาดอก
จ้าหนึ่งสองสาม โอ้ หายก็กู
Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกสองรอบ Happy birthday to you Happy birthday to you
ผู้ใด
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานต่อก่อน
โอ้ขอบคุณขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนเด้อ ขอให้หมู่เจ้ามีความสุขความสดชื่นสบายดีคือข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเลย
โอเค
อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ช่วยกันเก็บกวาดล้างจานกันนะครับ
บาย โชคดีนะ
ครับสวัสดีครับ ผัดเผ็ดผัดเผ็ด โอ้โห เจ็บ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับคิวก็ขอให้เพื่อนนะครับของป๋าพาชิมนะครับคุณพ่อดิดนะครับให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับขอขอบคุณคุณแม่วาสนาด้วยนะครับที่เป็นเกียรติในการให้ช่วยทำอาหารในวันนี้นะครับคิวก็สนุกมากเลยครับชอบมากเลยครับผม อาหารก็อร่อยด้วยนะครับวันนี้ก็อยากจะขอบคุณทั้งสองคนนะครับที่เรียนเชิญคิวมาในวันนี้นะครับพร้อมกับป๋าด้วยครับขอให้ทั้งสองคนพบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับสำหรับทุกคนนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Seoulkyu Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ